ถือว่าที่ประชุมลงมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ พิจารณานะครับ เชิญท่านสมาชิกนะครับกำหนดจำนวนกรรมาธิการครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยขอเสนอจำนวนกรรมาธิการ 25 ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ที่ประชุมกำหนดให้กรรมาธิการ 25 ท่านนะครับสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีนะครับ 6 ท่านนะครับสัดส่วนของกรรมาธิการแต่ละพรรคการเมือง 19 ท่านนะครับ ท่านรัฐมนตรีอยู่ไหมครับ สัดส่วนคณะรัฐมนตรีครับมีใครจะเสนอครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยได้รับมอบหมายให้เสนอรายชื่อในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีครับจำนวน 6 ท่าน 1. นายเผด็จลายทอง 2. นายประภาสพินโยชีพ 3. นางปนัดดาผู้เจริญศิลป์ 4. นายสฤษดิ์บุตรเนียน 5. นายศักดิ์ชายตันเจริญ 6. นายปรเมศจินา
ผู้รับรอง ไม่ต้องนะครับ ดังนั้นนะครับสัดส่วนของแต่ละพรรคการเมืองนะครับ พรรคก้าวไกล 6 ท่านพรรคเพื่อไทย 5 ท่านพรรคภูมิใจไทย 3 ท่านพรรคพลังประชารัฐ 2 ท่าน พรรครวมไทยสร้างชาติ 1 ท่านพรรคประชาธิปัตย์ 1 ท่านพรรคชาติไทยพัฒนา 1 ท่านนะครับเชิญพรรคก้าวไกลครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันกมลทัศน์กิติสุนทรสกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดระยองพรรคก้าวไกลขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคก้าวไกลดังนี้ 1. ชุติพงษ์พิภพพินโย 2. ปรัชญาวันชัยสืบ 3. ยานทิชาบัวเผื่อน 4. ตาลวรรณกุล 5. รองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียว 6. ดร.พิเชษฐ์นุ่นโตขอผู้รับรองด้วยค่ะ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทยครับ5ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน5คนครับ 1. นายอนันต์ปรีดาสุทธิจิต 2. นายพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์ 3. นายประภูศักดิ์จินตเวช 4. นายไพรินทร์หนูมาก 5. นางสาวพัศวรรณทิพย์สาครขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัชนนท์ศรีก่อเกื้อขอเสนอกรรมาธิการ ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทย3ท่าน1สสปกรณ์มุ่งเจริญพรจังหวัดสุรินทร์2สสรุ่งโรจน์ทองศรีจังหวัดบุรีรัมย์3สสพรชัยศรีสุยันโยธินจังหวัดบุรีรัมย์ขอบคุณครับ
ผู้รับรอง ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคพลังประชารัฐ2ท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต7พรรคเพื่อไทยค่ะขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน2ท่านค่ะ 1. นายอับดุลอายีสาแมง 2. นายบัญชาเดชเจริญสิริกุลขอผู้รับรองด้วยค่ะ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยค่ะขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน1คนค่ะร้อยตำรวจตรีดำเนินคำแก้วค่ะขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์1ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานผมประมวลพงษ์ถาวรเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ขอเสนอชื่อกรรมาธิการวิสามัญในนามของพรรคประชาธิปัตย์นายดิเรกจอมทองครับขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน1ท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยค่ะขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน1ท่านค่ะนายอาชวินเจิงกิ่นจันทร์ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญท่านเลขา อ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาติดตามผลการดำเนินงานและศึกษา แนวทางการแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืน รวมทั้งมาตรการเยียวยาความเสียหายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จำนวน 25 คน 1. นายเผด็จลายทอง 2. นายประภาสพินโยชีพ 3. นางปนัดดาผู้เจริญศิลป์ 4. นายสฤษดิ์บุตรเนียน 5. นายศักดิ์ชัยตันเจริญ 6. นายปรเมศจีนา 7. นายชุติพงศ์ พิภพพินโย 8. นางสาวปรัชญาวันชัยสืบ 9. นางสาวยาณทิชาบัวเผื่อน 10. นายตาลวรรณกูล 11. รองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียว 12. นายพิเชษฐ์นุ่นโต 13. นายอนันต์ปรีดาสุทธิจิต 14. นายพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์ 15. นายประภูศักดิ์จินตเวช 16. นายไพลินหนูมาก 17. นางสาวพัศวรรณทิพย์สาคร 18. นายปกรณ์มุ่งเจริญพร 19 นายรุ่งโรจน์ทองศรี 20 นายพรชัยศรีสุริยันโยธิน 21 นายอับดุลอายีสาแมง 22 นายบัญชาเดชเจริญสิริกุล 23 ร้อยตำรวจตรีดำเนินคำแก้ว 24 นายดิเลกจอมทอง และ 25 นายอาชวิทย์ เจิงกลิ่นจันทร์
ครับ กำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยขอเสนอ90 วันครับขอผู้รับรองครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ